สวัสดีนะครับ วันนี้ทีมงานบัสซาฟารีนะครับ มาที่โรงเรียนสุเหร่าคลองจั่นนะครับ วันนี้เตรียมตัวรับนักเรียนนะครับ โรงเรียนน่าจะเรียกประมาณเจ็ดโมงนะ
มาเนี่ย แล้วก็ต่อเข้ากับ นี่ไง อ๋อ ก็ก็ไอ้เครื่องเสียงก็ใช้ไฟสิบสองอยู่แล้ว แต่ถ้าเอาให้ดีแล้วก็เอาไฟยี่สิบสี่เลย
สีก็จำ
จำสายได้เลย
มึงโยงรถเล็กมากี่คันอ่ะ
ทั้งหมดแปดคันครับ
รถรถใหญ่อ่ะ
รถใหญ่สองครับวันนี้ครับสิบบัสครับสิบบัส
สิบบัสครับ
จราลัน ระวังรถ
เป็นแม่ทัพภาคหนึ่งครับ อ๋อขึ้นเป็นผบพ หรือว่าคันหนึ่งอ่ะคันแดงคือ โอเคนะ รักษาแซงอีกแล้ว
นี่ครับ จอดแอบอยู่สองคันนะฮะ แล้วก็มีรถรถสยามเจมร่วมขบวนด้วยอีกหนึ่งคัน แล้วก็ซาฟารีหกล้อใหญ่นะครับ ปิดท้าย นี่ลงมาทางหลวงครับ ปิดท้าย โอเคครับ สุเหร่าคลองจั่นนะครับ